แล้วก็ถ้าเราจะใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องเราต้องล็อกรถก่อน นะครับถ้ารถเราล็อกแล้วแบบนี้นะครับเราสามารถสตาร์ทได้ด้วยการกดปุ่มบนสุดค้างไว้ กดค้างไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วิแล้วค่อยปล่อยกดค้างไว้ประมาณนี้เลยแล้วค่อยปล่อยนะครับ พอครบประมาณสักสิบวิแล้วเราปล่อยเดี๋ยวเขา auto start เครื่องให้ หลังจากสตาร์ทเครื่องเสร็จเดี๋ยวเขาจะมีเสียงไซเรนสองครั้งแจ้งว่าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่อง คือถ้าเราสตาร์ทด้วยปุ่ม push start เขาจะไม่เตือนแต่ถ้าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่องเขาจะมีเสียงเตือนว่าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่อง นะครับเป็นเสียงไซเรนสองครั้งแล้วก็ ถ้าเราสตาร์ทเครื่องเสร็จไว้แบบนี้ แล้วเราไม่ทำอะไรกับรถเลยเราเก็บรีโมทใส่กระเป๋าเดินหายไปเลย อีกประมาณสักสิบนาทีรถเขาจะดับเครื่องของเขาเองคือถ้าเราสตาร์ทแล้วเราไม่ใช้รถเขาจะดับเครื่องเอง นะครับถ้าเราเอารีโมทสตาร์ทเครื่องเสร็จเรากดคลายล็อกขึ้นไปขับรถขับได้เลยไม่ดับนะขับได้ยาวๆเลย แล้วก็ถ้าเราสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทแล้วเรากดคลายล็อกที่ปุ่มนี้ มันจะดับเครื่องที่รีโมทไม่ได้แล้วลูกค้าต้องดับเครื่องที่ตัวปุ่มสตาร์ทเลย ตอนนี้เรายังไม่ได้กดอะไรเราสามารถใช้รีโมทดับเครื่องเหมือนเดิมได้กดค้างไว้ครับ กดค้างไว้ยาวเลยห้าวิเดี๋ยวเขาดับเครื่องไปเลย เครื่องยนต์ดับประตูยังล็อกอยู่นะครับ ต้องคลายล็อกก่อนนะครับ เครื่องยนต์ดับแต่ประตูยังล็อกให้อยู่ ทีนี้มาดูวิธีใช้ปุ่ม push start ครับ ตัวปุ่ม push start ถ้าลูกค้าจะสตาร์ทเครื่องต้องเหยียบเบรกด้วยพอเหยียบเบรกเขาจะมีไฟสีฟ้าติดขึ้นมานะครับแล้วก็แตะหนึ่งครั้ง นะแตะหนึ่งครั้งเขาก็สตาร์ทเครื่องให้เลย นะครับ ดับเครื่องทำเหมือนตอนสตาร์ทครับคือเหยียบเบรกก่อนแล้วค่อยกดนะ แล้วก็ในระหว่างนี้ถ้าเราขับรถเขาจะล็อกประตูอัตโนมัติให้เลยครับ ถ้ามีการเหยียบเบรกขับรถ ล็อกประตูอัตโนมัติให้ ประตูจะล็อกให้ทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็ในระหว่างนี้เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่บนรถมีผู้โดยสารสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่เราสามารถลงจากรถโดยไม่ต้องดับเครื่องได้ นะครับเราสตาร์ทเครื่องไว้มีผู้โดยสารอยู่บนรถ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ทิ้งไว้เราเดินไปธุระเข้าห้องน้ำหรือแวะปั๊มอะไรเงี้ย เราเอารีโมทล็อกไว้แบบนี้ ล็อกไว้เสร็จเราไปธุระได้เลย นะครับกลับมาขึ้นรถเราใช้รีโมทคลายล็อกได้เลยไม่ต้องเรียกผู้โดยสารมากดเปิดให้แล้วก็กดคลายล็อกอย่างนี้ขึ้นไปขับต่อได้เลยนะครับ ดับเครื่องก็เหยียบเบรกก่อนครับแล้วก็กดหนึ่งครั้ง
ถ้าไม่เหยียบก็คือมันจะไม่ดับใช่ไหม
ใช่ในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องอยู่ แบบนี้ ถ้าเราไม่ได้เหยียบเบรกปุ่มนี้กดได้เลยกดได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับไม่ดับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าเราเหยียบเบรกเข้าไปแล้วเรากดเขาจะดับเครื่องเลยนะ แล้วก็ ถ้าเราต้องการเปิดกุญแจรถแต่เราไม่ต้องการสตาร์ทเครื่องไม่ต้องเหยียบเบรกครับสมมติว่าเราจะเปิดวิทยุชาร์จโทรศัพท์แต่เราไม่สตาร์ทเครื่องเรากดเข้าไปเลยหนึ่งครั้งเขาจะมีไฟสีฟ้ากระพริบกระพริบขึ้นมา กดครั้งที่หนึ่งวิทยุเปิดได้ ชาร์จโทรศัพท์ใช้ได้ นะครับ กดครั้งที่สองไฟหน้าปัดติด ระบบไฟทั้งคันเปิดได้กระจกกดขึ้นลงได้ นะครับ กดครั้งที่สามปิดเขาจะวน ครั้งที่หนึ่งเปิด ครั้งที่สองเปิด ครั้งที่สามปิดนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี security ด้วยคือถ้าเราล็อกไว้ ถ้าเราล็อกไว้มีคนพยายามสตาร์ทเครื่อง เขาจะส่งเสียง alarm และไม่ให้สตาร์ท นะครับ สตาร์ทไม่ได้
ต้องปลดล็อกเท่านั้นถึงจะ
ใช่ ต้องปลดล็อกแล้ว
สตาร์ทได้
อ่า ปลดล็อกแล้วแบบนี้ เครื่องยนต์ถึงจะสตาร์ทได้ สตาร์ทได้แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้จะมี มีโหมด smart key ครับ smart key คือถ้าลูกค้าดับเครื่องแบบเนี้ย ดับเครื่องเสร็จเอารีโมทลงจากรถแล้วเรียบร้อยใส่กระเป๋าเดินไปเลยลืมล็อกรถ ตัว smart key เขาจะทำงานเองอัตโนมัติครับ ลองเลย ล็อกรถเองอัตโนมัตินะครับถือเข้าใกล้ระยะหนึ่งเมตรเขาก็จะคลายล็อกให้อัตโนมัติ เขาจะคลายล็อกให้อัตโนมัติสามารถเปิดประตูขึ้นรถได้เลย ฟังก์ชันตัวเนี้ยถ้าเราอยู่บ้านหรืออยู่ใกล้รถเดินไปเดินมาเราสามารถปิดฟังก์ชัน auto lock ได้ด้วยการกดล็อกไปเลยครับ สมมติว่าเรากดล็อกเข้าไปหนึ่งครั้ง พอเรากดล็อกไว้เสร็จเราเดินไปเดินกลับมามันจะไม่คลายละ เราจะถือเข้าออกโดยโดยไม่ล็อกไม่คลายสมมติว่าเราอยู่บ้านเดินวนไปวนมาใกล้ๆรถอะไรเงี้ยเดินเข้าเดี๋ยวมันก็คลายเดินออกมันจะล็อกใช่ไหมเราก็ ล็อกไว้เลยครับ ถ้าเรากดล็อกไปหนึ่งครั้งแบบนี้ ระบบ smart key มันจะหยุดการทำงาน แต่ถ้าเราลงจากรถแล้วเราไม่กดอะไรเลยถือรีโมทเดินไปเลยระบบ smart key จะเปิดของมันเองนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีลูกกุญแจซ่อนอยู่ในนี้นะครับ กดสไลด์ออกมาตรงนี้นี่ เราเลื่อนมาด้านนี้สุดปุ๊บแล้วดึงออกมาอย่างนี้ได้ มีสองดอกนะครับ ตัวละหนึ่งดอก ตัวนี้ลูกค้าเอาไปกัดดอกเอากุญแจเดิมของรถอะกับตัวเนี้ยไปร้านกุญแจบอกเขาว่าให้กัดดอกให้เหมือนกันให้ กรณีที่เราไปธุระแล้วถ่านมันหมดอะไรเงี้ย หรือรีโมทเกิดพังนี้เราดึงออกมาแล้วไขเปิดประตูเข้าไปก่อนได้ชั่วคราวใช้แทนกุญแจรถได้เลยนะครับ หรือใช้เปลี่ยนถ่านก็เอาสอดเข้าไปตรงนี้แล้วก็บิด อย่างนี้ นะครับ ตัวนี้ไม่มีน็อตแงะรอบๆได้เลย แล้วก็ใส่กลับเข้าที่เดิมมาแค่นั้น พอใส่กลับเข้าไปเสร็จสไลด์ตัวล็อกมันล็อกด้วยนะครับ ล็อกไว้อย่างนี้ด้วย ถ้าไม่สไลด์ตัวล็อกมาล็อกลูกค้าเอาไปห้อยกับพวงกุญแจ มันจะหลุดหายได้ครับ มันเขย่านิดเดียวมันหลุดออกละ พวงกุญแจไม่ได้ห้อยรีโมทห้อยลูกกุญแจ เพราะฉะนั้น พอใส่เข้าไปแล้วก็สไลด์ตัวล็อกมันล็อกเข้ามาอย่างนี้แค่นั้น อ่ะเรียบร้อย